โอ้โหพลอยคนมงชุดชาติพันธุ์วันนี้มาเปิดมันก็เลยอลังการไง ฟีฟ่าก็อย่างพริ้วอ่ะฟีฟ่าพริ้วเลย จ้าโอ สายตาดีวันนี้ คิมนี่ชุดดูแบบเยอะไปหน่อยเนาะแต่ก็ไล่รำได้สวยงามดี โอ้โห เกส สวยมาก เลิศเลอค่า อ๋อมียิมต่ออ๋อใช่เขาจบด้วยกันนี่ยกมือไหว้ของเจนีนนะคะ
มันมีหลายเหตุการณ์ที่วันนี้หนูรู้สึกว่า หนูไม่พอใจกับตัวเองมากๆ ในเรื่องของทั้ง ชุดที่ไม่ได้ perfect เหมือนคนอื่น แล้วก็ การแต่งหน้าหนูมัน ไม่ได้ออกไปในทางที่ มันโอเค
ถ้าทีมกล้องไม่เจ๋งเนี่ย ไม่รอดนะเพราะว่า ความมืดและแสงมันไม่อำนวยเลยอ่ะ อันนี้ถือว่าแบบ ตัวแบบสวยด้วยแล้วก็ทีมกล้องดีด้วยทำให้แบบความมืดกลายเป็นจุดที่เอามาเล่นได้ทำให้ดูมีมีอะไร สำหรับทีมนี้นะแต่มันถ่ายจุดเดียวอ่ะมันดูง่ายไปนิดนึง